ข้อ สามสิบสี่ขีดสี่สิบ ลวดยาว เจ็ดสิบสอง เซนติเมตรนะครับ ถูกตัดออกเป็นสองส่วน และนำมาสร้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีขนาดต่างกัน กำหนดให้นะครับ ความยาวและด้านของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ย รูปที่เล็กกว่า ยาว x เซนติเมตร และพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งสองรูปเนี่ยรวมกันเท่ากับ y ตารางเซนติเมตร จงหาค่าของ x เมื่อกำหนดให้ y เนี่ยเท่ากับ สอง สาม สี่ นึกตามเนาะ ลวดเส้นหนึ่งเนาะ ยาว เจ็ดสิบสอง เซนติเมตร ถูกตัดออกเป็นสองส่วน ตัดไปชึบแบบนี้ครับ นำมาสร้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะที่มีขนาดต่างกันเนี่ยได้สองรูป ซึ่งสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยรูปที่เล็กกว่านะครับ ยาวด้านละ x เซน นึกตามเนาะ ทั้งหมดเนี่ยยาวเท่ากับ เจ็ดสิบสอง ถูกไหม และตัดออกไปเพื่อไปสร้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยมันยาวด้านละ x เซนถูกไหมครับ อันนี้หมายถึงรูปเล็กนะ แล้วมันมีทั้งหมดสี่ด้านใช่ไหม แสดงว่า ในการสร้างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปเล็กหนึ่งรูป มันจะต้องถูกตัดออกไปเนาะจำนวน สี่เอ็กซ์ นะครับ เพื่อให้สร้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสได้นะ แล้วระยะตรงนี้ล่ะ ระยะทั้งหมดคือ เจ็ดสิบสอง เนาะ ลบออกด้วย สี่เอ็กซ์ นะครับ นี่นะครับความสัมพันธ์ แสดงว่าสี่เหลี่ยมอีกรูปหนึ่งก็เป็นจัตุรัสเหมือนกันใช่ไหม แล้วไอ้เจ็ดสิบสองลบ สี่เอ็กซ์ ตัวเนี้ย มันเกิดจากความยาวทั้งสี่ด้านรวมกันใช่ไหม ถ้าเราอยากรู้ความยาวแค่ด้านเดียวล่ะ แยกคิดเนาะ เจ็ดสิบสองลบ สี่เอ็กซ์ เอามาส่วนสี่แล้วกันเนาะ ส่วนสี่ตรงนี้นะครับ ตัดหมดทุกตัวเนาะ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สอง สี่ แปด สาม สอง เนาะ แล้วก็ สี่ หนึ่ง เนาะ มันจะได้นะครับ สิบแปด ลบ x นี่คือความยาวด้านนะครับของสี่เหลี่ยมจัตุรัสอีกรูปหนึ่งเนาะ สิบแปด ลบ x อันนี้ก็ สิบแปด ลบ x นะครับ และเมื่อนำพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งสองรูปเนี่ยมารวมกันเนาะ จะได้ y ซึ่ง y คือ สอง สาม สี่ แสดงว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมรวมเนาะ เท่ากับสี่เหลี่ยมเล็ก บวกกับสี่เหลี่ยมใหญ่ สี่เหลี่ยมรวมเนี่ย สอง สาม สี่ เท่ากับสี่เหลี่ยมเล็กเนาะ ก็คือ x คูณ x ใช่ไหม x กำลังสอง บวกกับสี่เหลี่ยมใหญ่เนาะ สิบแปด ลบ x คูณ สิบแปด ลบ x ใช่ไหม สิบแปด ลบ x ทั้งหมดยกกำลังสองเนาะ ทำการจัดรูปออกมาเนาะ สอง สาม สี่ เท่ากับ x ยกกำลังสองเนาะบวกกับ สิบแปดลบ x ทั้งหมดยกกำลังสองเนาะจับเข้าสูตรกำลังสองสมบูรณ์นะครับ จำสูตรได้ไหม หน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลังสองเนาะเท่ากับหน้ายกกำลังสองบวกไม่ใช่บวกต้องเป็นลบเนาะ ลบสอง หน้าหลังบวกหลังยกกำลังสองเนาะ เริ่มจากเนาะ สิบแปดเนี่ยคือหน้าและ x ตัวนี้ก็คือหลังใช่ไหม สิบแปดยกกำลังสองเนาะจะได้เท่ากับ สาม สอง สี่ ต่อไปก็ลบกับสองคูณหน้านะครับหน้าก็คือสิบแปด คูณกับหลังเนาะหลังก็คือ x บวกกับหลังเนาะก็คือ x ยกกำลังสอง สามเออไม่ใช่สาม สอง สาม สี่ เท่ากับ x กำลังสองบวกกับ x กำลังสองตัวนี้เนาะจะได้เป็น สอง x ยกกำลังสองใช่ไหม แล้วก็ลบกับ สองคูณ สิบแปด x ได้ สามสิบหก x เนาะแล้วก็บวกด้วย สาม สอง สี่ จากนั้นเนาะ ย้าย สอง สาม สี่ ตัวนี้ครับมาด้านขวามือใช่ไหม ศูนย์เท่ากับ สอง x ยกกำลังสองลบ สามสิบหก x เนาะ บวก สาม สอง สี่ ลบกับ สอง สาม สี่ ศูนย์เท่ากับ สอง x ยกกำลังสองลบ สามสิบหก x เนาะ แล้วก็ ก้อนสองก้อนนี้ลบกันจะได้เท่ากับ เก้าสิบ ต่อมาเนาะจัดรูปต่อ ตัวเลขอ่ะ มันยังสามารถตัดทอนได้อีกเนาะโดยการนะครับหารสองตลอดทั้งสมการนะ เริ่มจากเนาะศูนย์ตัวนี้หารสอง ก็ได้ศูนย์เนาะ สอง x กำลังสองหารสอง จะได้ x กำลังสอง ลบ สามสิบหก x หารสอง ลบ สิบแปด x เนาะ แล้วก็ เก้าสิบ หารสองนะครับ บวก สี่สิบห้า ศูนย์เท่ากับ จากนั้นแยกตัวประกอบนะครับออกเป็นสองวงเล็บ คูณกันได้บวก สี่สิบห้า เนาะรวมกันได้ ลบ สิบแปด x กำลังสองตัวนี้เนาะเกิดจาก x กับ x สี่สิบห้า มองเป็น สิบห้า คูณกับสามเนาะ สิบห้า อันนี้ก็สามใช่ไหมต้องการลบสิบแปดเนาะ เครื่องหมายต้องเป็นลบสิบห้าแล้วก็ลบสามเนาะมันถึงรวมกันเป็นลบสิบแปดได้และ ลบสิบห้าคูณลบสามได้บวกสี่สิบห้านะ ก้อนทั้งก้อนนี้จับเท่ากับศูนย์และก้อนทั้งก้อนนี้จับเท่ากับศูนย์เนาะแสดงว่า x เนี่ยมีค่าเท่ากับ สิบห้า และอีกก้อนหนึ่ง x มีค่าเป็นสามเนาะ คราวนี้ ถ้าสังเกตเนาะ รูปเล็กของเราอะ ด้านอะคือ x ส่วนรูปใหญ่ของเราอะ ด้านมันเนี่ยก็คือสิบแปดลบ x นี่คือรูปใหญ่ ด้านคือ สิบแปด ลบ x ส่วนรูปเล็กด้านก็คือ x คราวนี้เราได้ x มาสองคำตอบเนี่ย เราจะเลือกใช้ค่าไหนล่ะ เราจะต้องเลือกใช้เลขสามนะครับ พอเข้าใจใช่ไหม เพราะว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปเล็กเนี่ย ด้านมันยาว x ไง x ตรงเนี้ยมันจะสัมพันธ์กันกับด้านที่มันสั้นกว่านะ สิบห้า ตัวเนี้ยมันยาว สาม ตัวเนี้ยมันสั้นเนาะ x ตัวเนี้ยน่าจะเป็นสามใช่ไหม และรูปใหญ่เนี่ย สิบแปด ลบ x ใช่ไหม สิบแปด ลบ x ก็คือสามเนาะ จับลบกันมันก็ได้ สิบห้า ใช่ไหมครับ ก็จะตรงเนาะ โจทย์ถามว่าแล้วระยะของ x เนี่ยคือเท่าไหร่ล่ะ ถ้าเกิดว่าเราอ้างอิงจากรูปเล็กใช่ไหม x ต้องเป็นสามนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าโจทย์ถามว่าแล้วความยาวด้านของรูปใหญ่เนี่ยต้องเป็นเท่าไหร่ล่ะ เราก็ตอบว่า สิบห้า นั่นเองเนาะ